จ้าวลี่อิ่งมีลุ้นคว้ารางวัล Magnolia Award รางวัล Magnolia Award ประจำปีนี้มีกำหนดจัดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ แต่เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้ว ส่งผลให้ปีที่ผ่านมาถูกเลื่อนมาในปีนี้ ทำให้ผลงานของทั้งสองปีได้รับการตัดสินร่วมกัน ดังนั้นปีนี้จะเป็นปีพิเศษที่แตกต่างจากปีอื่นๆนะคะซึ่งรางวัล Magnolia Award เป็นหนึ่งในสามรางวัลทีวีหลักในจีนแผ่นดินใหญ่ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความนิยมของ Magnolia ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งรางวัล Magnolia มีค่อนข้างมาก รวมถึงรางวัลซีรีส์โทรทัศน์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ผู้เขียนบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลอื่นๆ ซึ่งรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเป็นที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ แม้ว่าละครสองปีจะได้รับการตัดสินร่วมกัน แต่การแข่งขันในสองปีที่ผ่านมาค่อนข้างรุนแรง ปัจจุบันการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการยังไม่ได้รับการเปิดเผย และผู้คนต่างคาดเดา หลายคนคิดว่า ZhaoLiying มีแนวโน้มที่จะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหลังจากผลงานทั้งสองเรื่องของ ZhaoLiying ความสุขของซิ่งฝูและยอดหญิงแกร่ง อิงจากทีมของนางเอกซึ่งชื่อเสียงและเรตติ้งในทุกด้านก็ดี ครั้งหนึ่งได้กลายเป็นผู้ชนะหลังจากการออกอากาศที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหัวใจของผู้ชมจำนวนมาก พวกเขารู้สึกว่าแม้ว่าสถานะปัจจุบันของ ZhaoLiying จะมั่นคง แต่เธอก็ยังขาดรางวัลในระดับนี้เพียงแต่บางคนบ่นว่าโอกาสของจ้าวลี่อิ่งนั้นไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากงาน Magnolia Award ปีที่แล้วถูกเลื่อนมารวมกับปีนี้ มีนักแสดงหญิงหลายคนที่แข็งแกร่งมากมาย เช่นหยินเถา ไห่ชิง ซุนลี่ โจสวิน และคนอื่น ละครของพวกเขาต่างก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ซึ่งในความเป็นจริง ZhaoLiying นำละครทั้งสองเรื่องนี้มาแข่งขันเพื่อชิงรางวัลในตอนต้นแต่เธอยังบอกก่อนหน้านี้ว่ารางวัลนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและทักษะการแสดงของศิลปินเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับโชคของรางวัลด้วย ผลงานของนักแสดงบางคนอาจไม่โดดเด่นมากนัก แต่เนื่องจากผลงานในช่วงเวลาเดียวกันนั้นโดดเด่น จึงคาดว่าจะได้รางวัล แต่ในอดีตเธอเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลถึงสองครั้ง ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Magnolia นะคะเช่นในปี สองพันสิบหก จ้าวลี่อิ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม สำหรับบทบาทของฮวาเชนกู จากซีรีส์ตำนานรักเหนือภพ และในปี สองพันสิบเก้า เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอีกครั้ง สำหรับบทบาทของเซิ่งหมิงหลัน จากซีรีส์ตำนานหมิงหลัน ซึ่งการวิเคราะห์จากบล็อกเกอร์จีนพบว่า ZhaoLiying มีแนวโน้มที่จะคว้าแชมป์มากกว่า เพราะปีที่แล้วความสุขของซิ่งฝูและยอดหญิงแกร่งที่นำแสดงโดย ZhaoLiying ต่างก็เป็นแชมป์ในการจัดอันดับนี้เช่นกันนะคะ ผลงานชิ้นเอกสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ ZhaoLiying ที่ประสบความสำเร็จ ความนิยมของละครสองเรื่องนี้เคยสูงกว่าละครย้อนยุคเรื่อง A Lifelong Journey ในปี สองพันยี่สิบสอง ของหยินเถา ฝีมือการแสดงดีดราม่าเข้มข้น แก่นเรื่องของสาวใหญ่จ้าวลี่อิงเพียบพร้อมไปด้วยพลัง ถ้าเธอหลุดโผแสดงว่ามีเรื่องภายในจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขของซิ่งฝูหรือยอดหญิงแกร่ง สามารถเอาชนะละครทีวีเรื่องอื่นๆได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้ชาวเน็ตต่างตั้งตารอจ้าวลี่อิงเป็นอย่างมาก ถ้าเธอสามารถคว้ารางวัล Magnolia Award ได้ นี่จะเป็นอีกจุดสูงสุดของจ้าวลี่อิง แต่เราไม่รู้ผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาในรูปแบบไหน เราคงต้องมารอลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ว่าเธอจะได้รับรางวัลหรือไม่ก็ตาม นั่นหมายความว่าผู้จัดงานยอมรับในทักษะการแสดงของเธอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ